สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเย็นของวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆ วันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุเรียนของสวนสบายๆแปลงที่ตั้งอยู่ที่บ้านคำโทน อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีอายุได้หนึ่งปีสี่เดือนแล้วครับเพื่อนๆ ต้นนี้เนี่ย แตกยอด ยอดก็เริ่มเขียวแล้วครับ ใบที่แตกออกมานี่เขียวเข้มขึ้นเข้มขึ้นแล้วครับเพื่อนๆ ใบใหญ่มากเลยครับแตกยอดออกมาแป๊บเดียว เขียวแล้วครับ หญ้ารอบๆโคนต้นทุเรียน ใหญ่โต รกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆ จะได้เวลาตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ทุเรียนของสวนสบายๆ จะให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ จะไม่ให้น้ำขาด จนดินบริเวณโคนทุเรียนแห้งเป็นอันขาดครับ เพราะว่าในช่วงหน้าหนาวร้อนและแห้งแล้งด้วยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆปล่อยให้ ดินบริเวณโคนต้นทุเรียนแห้งนะครับ โดยเฉพาะแห้งทั้ง ผิวหน้าดินและก็แห้งในระดับ ที่ลึกลงไปชั้นล่างด้วยเนี่ย ทุเรียนนะครับ มันจะสลัดใบทันทีครับเพื่อนๆ อย่าปล่อยให้สถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้า ทุเรียนมันสลัดใบนะครับ นั่นหมายถึงมันต้องการลดการคายน้ำนะครับ มันจึงสลัดใบทิ้งไป ดีไม่ดี ปลายยอดของทุเรียน อาจจะเหี่ยว อาจจะนะครับ <laughs> ขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละต้น ปลายยอดเหี่ยวแห้ง ตายไปเลยก็ได้ครับ กว่าจะแตกยอดใหม่เนี่ยอุ้ย นานเลยครับเพื่อนๆ ดีไม่ดีต้นนั้นอาจจะพานตายไปเลยก็ได้ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ดูทุเรียนต้นหนึ่งนะครับ เดิมเนี่ยผมเคยคิดไว้ว่าผมจะ คงยอดมันไว้สองยอดนะครับ แต่ผมเปลี่ยนใจแล้วครับ การคงยอด ไว้คู่ขนานกันสองยอดนี่ไม่ดีแน่เลยครับ เปลี่ยนใจครับ <laughs> ผมจะมาตัดยอดมันทิ้งไปครับ เพื่อนๆคงเห็นมันมีกิ่งสองกิ่งนะครับที่ โตคู่ขนานกันไปนะครับ นี่ครับสองกิ่งนี้ครับ มันแย่งกันเป็น เป็นยอด ของทุเรียนต้นนี้นะครับ เอ่อผมใคร่ครวญดูแล้วนะครับ การที่จะคงยอด ไว้แบบนี้สองยอดเนี่ย ดูแลรักษายากครับเพื่อนๆ ผมต้องตัด ยอดใดยอดหนึ่งออกไปนะครับ ปัญหาคือจะตัดยังไง <laughs> เออ ผมเลือก ยอดที่น่าจะเป็น ยอดหลักมาก่อนนะครับ ผมจะเลือก ต้นนี้คงไว้ครับ ตัวนี้จะตัดทิ้งครับ ตำแหน่งที่ผมจะตัดนะครับ ผมดูแล้วเนี่ย ตัดให้ ต่ำที่สุด เท่าที่จะต่ำได้นะครับ แต่พอดีผมอยากคงกิ่งนี้ไว้นะครับ แล้วก็คงกิ่งนี้ไว้ด้วย เพราะฉะนั้นจุดที่เราจะตัดนะครับ คือจุดนี้ครับ นี่ครับ จุดตรงนี้ครับ เพื่อให้กิ่งนี้โตต่อไปนะครับ เป็นกิ่งข้าง กิ่งนี้ก็โตต่อไป เราจะตัดตรงนี้ออกไปนะครับ เอายอดยอดนี้ออกไปเลยครับ ตัดเลยครับ อย่าเสียดายนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ชุบ <laughs> เรียบร้อย โอ้ย ใหญ่โตมโหฬารเลยครับ <laughs> ตัดไปแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห เสียดายจริง แม่ ยอดก็ สวยด้วยนะครับ กำลังแตกยอดเลยครับเพื่อนๆ อื้อหือ เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยครับ เอาไปเสียบยอด เอาไปทำนั่นทำนี่ ตอนก็ได้ครับ <laughs> แต่ผมตัดแล้วครับ ท่ามกลางความเสียดายครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ ทิ้งเลยครับ <laughs> นี่ครับ พอตัดไป มันก็จะได้แบบนี้ครับ เราจะเหลืออยู่เพียง ยอด ยอดเดียวครับ คือยอดนี้ครับ การดูแลก็จะง่ายขึ้นครับ จะรักษาทรงพุ่มตัดแต่ง มันอย่างไร มันก็เป็น ยอดที่ โตขึ้นมายอดเดียว แต่ถ้าคงไว้สองยอดเนี่ย มันจะยุ่งยากมากเลยครับ ตอนแรกผมว่าจะรักษาไว้สองยอดนะครับ เปลี่ยนใจครับเพื่อนๆ เปลี่ยนใจกันได้นะครับ <laughs> ลองแต่งบางส่วนทิ้งไปนะครับ นี่ ไร้ประโยชน์ อันนี้ทับซ้อนกับด้านบนไร้ประโยชน์ตัดเลยครับ เอ่อ ส่วนด้านบน ยังโตไม่เต็มที่ก็เอาไว้ก่อนครับ ต้นนี้ก็สูงสองเมตรกว่าเลยครับ เออ <laughs> ตัดแล้วสบายใจครับ <laughs> ต่อไปนี่แผลตรงนี้นะครับ มันก็จะเหี่ยวแห้งไปนะครับ แล้วกิ่งนี้นะครับ จะโต เป็นกิ่งข้างออกไปด้านนี้นะครับ ก็จะได้ทรงพุ่มที่สวยครับ โคนต้นทุเรียนเริ่มรกแล้วครับ ได้เวลาตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ ทุเรียนของสวนสบายๆอายุหนึ่งปี กับสี่เดือนแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ